สามีภรรยาคู่หนึ่งชวนกันไปเที่ยวที่สวนสัตว์ ทั้งคู่เดินดูสัตว์ต่างๆ เรื่อยมาจนมาถึงกรงลิง และเห็นฝูงลิงกำลังเล่นกันอย่างสนุกสนาน ภรรยาเหลือบไปเห็นลิงตัวผู้กำลังหยอกล้อลิงตัวเมีย จากนั้นได้หยิบกล้วยส่งให้ลิงตัวเมียกิน เมื่อเห็นเช่นนี้ภรรยาจึงพูดกับสามีว่า ดูลิงนั่นสิ ช่างเป็นคู่ที่น่ารักและน่าอิจฉาจัง สามียิ้มให้กับภรรยาโดยไม่พูดอะไร และพากันเดินดูสัตว์ชนิดอื่นๆ ต่อไป แล้วทั้งคู่ก็มาหยุดอยู่ที่กรงของสิงโต โดยสิงโตตัวผู้นอนอยู่มุมหนึ่งของโขดหิน ในลักษณะนิ่งเงียบ ส่วนสิงโตตัวเมียก็นอนอยู่อีกด้านหนึ่งของกรง โดยไม่สนใจอะไรเลยเช่นกัน เมื่อเห็นเช่นนี้ภรรยาจึงพูดกับสามีว่า ช่างเป็นคู่ที่จืดชืดเสียจริง ไม่มีความผูกพัน ไม่มีการแสดงออกซึ่งความรักให้กันเลย พลางเหลือบมองไปที่สามี เมื่อได้ยินภรรยาพูดเช่นนี้ สามีจึงบอกภรรยาว่า เธอลองโยนก้อนหินสักก้อนไปที่สิงโตตัวเมียดูสิ ภรรยาจึงโยนก้อนหินลงไปตามที่สามีบอก และเมื่อเธอโยนก้อนหินลงไป สิงโตตัวผู้ก็กระโดดออกมาจากโขดหิน พร้อมกับคำรามด้วยเสียงอันดัง และมองไปรอบๆ กรง เพื่อบอกว่ามันพร้อมจะปกป้องสิงโตตัวเมีย เมื่อเห็นเช่นนี้สามีจึงบอกภรรยาอีกว่า งั้นเธอลองโยนก้อนหินอีกสักก้อนลงไปที่กรงลิงดูสิ แล้วดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น ภรรยาจึงทำตามที่สามีบอก พอก้อนหินกระทบพื้นเท่านั้น ลิงแต่ละตัวต่างกระโดดหนีไปคนละทิศคนละทาง เพื่อหาที่หลบซ่อนตามจุดต่างๆ เมื่อเห็นเช่นนี้แล้วสามีจึงกล่าวกับภรรยาต่ออีกว่า คราวหน้าก็อย่าด่วนตัดสินในสิ่งที่ได้เห็นเท่านั้น บางครั้งสิ่งที่เราเห็นเป็นแค่ฉากหน้า เหมือนเป็นภาพลวงตา หรือเป็นเพียงแค่การใช้คารมหลอกลวง แต่เมื่อต้องเจอกับปัญหาจริงๆ เราถึงจะรู้ว่าภาพอันแสนหวานนั้น กลับไม่มีความจริงใจในนั้นเลยแม้แต่น้อย หวังว่าสิ่งที่ผมแบ่งปันจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆ คน ผมจะทำคลิปความรู้และแรงบันดาลใจดีๆ มาแบ่งปันทุกคนอย่างสม่ำเสมอ หากต้องการให้ผมส่งคลิปความรู้และแรงบันดาลใจดีๆ แบบนี้ไปที่มือถือของคุณเมื่อมีคลิปอัปเดตใหม่ๆ สามารถกดแอดไลน์ @นัทชัยโค้ดได้เลยครับ การแบ่งปันสิ่งดีๆ ให้คนอื่นทำให้โลกนี้น่าอยู่มากขึ้น โปรดแชร์คลิปนี้ออกไป อาจเป็นประโยชน์กับใครหลายๆ คน เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ